และเรื่องที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราได้อันนี้มาแล้วเนาะ ขับการ์ดนะครับผมจากการทำ quest นะครับ ทำ quest ของคุณฉีนะครับ ส่วนวิธีการรายละเอียดเนี่ยไปดูได้ในไฮไลท์นะครับ ตัดเป็นไฮไลท์ไว้แล้วนะครับผม โอเคพอเราได้ขับการ์ดปุ๊บเรามาคุยกับยามครับ มีแล้วอ๋อ โอเค <laughs> สวัสดีครับคุณมิตร สวัสดีครับ สวัสดี ใน คาสิโนเนาะก็จะมีนี่ครับคุณฉี ผู้เป็นอมตะ คุณฉีเป็นเพื่อนกับปู่เราเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับ มันจะบอกรายละเอียดของเรานะครับ อะไรยังไงเนาะ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นที่เรียกที่แรกฉีคอย จัดมาสักหน่อยสัก100ส่วนคนนี้นะครับขาย แมวทองเนาะ แมวทองตัวละ1 ล้านโกนะครับ โอเคส่วนนี้ก็เป็นตู้สล็อตอันนี้เป็น ไพ่นะครับเล่นไพ่โต๊ะเล็กเรียกว่าโต๊ะเล็กดีกว่า ที่สำคัญจริงๆที่ผมมา คาสิโนเนาะ คือต้องมาซื้อตัวนี้ครับ หุ่นไล่กาเอเลี่ยนเนาะ ราคา 10,000 ฉีคอย ฉีคอยก็ใช้เยอะอยู่อะ โอเค อันนี้เป็นไพ่โต๊ะใหญ่เนาะยังก่อน เล่นโต๊ะเล็กก่อนนะครับ ลองดู คือจั่วไพ่ให้ครบ 21 แต้มนะครับ ตอนนี้เรามี 3 ละ จั่วเพิ่ม 4 ได้อยู่ จั่วอีก 3 ได้อีก 4 นิดน่ะ โอ้โห 22 <laughs> มาถึงก็แพ้เลยว่ะ <laughs> ถ้าเราสะสมหุ่นไล่กาไม่ครบจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่ได้ไปยอดเขาสตาร์ดิวแค่นั้นเองครับ <laughs> นะคุณมิตร เพราะว่า มันมีเงื่อนไขคือต้อง craft นะครับ เป็น craft master เนาะ เป็น craft master นะครับ มันถึงจะ perfection 100% นะครับ ซึ่งจะได้ craft master เนี่ย มันจะมีหุ่นไล่กาพิเศษอยู่ 1 ตัวนะครับ จะมีสูตรส่งมาให้ถ้าเราสะสมหุ่นไล่กาครบเนาะ มันจะเป็นตรงนี้แหละครับ ที่ผมต้องมา <laughs> อีกที 3 1แล้วกัน ชนะไปเลย New game New game 11อีกหน่อย อีกหน่อย โอ้โห อะไรวะเนี่ย นิดนึง โห พอละ stand ละ อยู่ <laughs> เกิน New game ไป8 10อีกหน่อย พอก่อนดีกว่า ห้ามเกิน21แต้มนะครับ เกิน <laughs> 11อีกหนึ่งอะ3นิดนึง โอ้โห เกิน New game New game 10หน่อย7พอละอยู่ละ โอ้โห New game 5นิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห อะไรวะเนี่ย อีกนิดนึง โอ้โห เกิน โอ้ย อ่ะ อยู่ละ โอ้โห มันแหล่งละลายทรัพย์ชัดๆ <laughs> อีกสักที โอ้โห 4 โมงเย็นแล้วว่ะ มา จัดหน่อย จัดหน่อย 17เอานิดนึง อยู่ละ ฮ่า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 6อีกนิด อีกนิด อีกนิด โอ้ ต้องพอแล้ววะ อยู่ละ โอ้โห โอ้โห เคยอม โอ้ย แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน มันจะมีโต๊ะใหญ่ตรงนี้ก็อยู่นะครับ แต่เล่นตาละพันเนาะ ก็ยังไม่ไหววะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาใหม่